เซ็ตพักฐานรอขึ้นรอบใหม่แนวโน้มระยะสั้นยังเป็นทิศทางขาขึ้น ทองคำทิศทางขาลงรอความชัดเจนตัวเลขตำแหน่งงานสหรัฐคืนนี้สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ
รู้ก่อนรวยกว่า
ประจำวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้อยู่กับดิฉัน ทองเนื้อเก้าคำพิมพ์นะคะ คุณกลอฟณัฐพงษ์หิรัญยศิริ กรรมการผู้จัดการจาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขนะคะ และวิทยากรประจำรายการของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณสุเชษฐ์สุขแท้นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาบุคคล หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณก๊อฟในเรื่องของประเด็นทิศทางการซื้อขายทองคำกันนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกนะคะ Market Round Up ค่ะ เราไปดูตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะว่าแนวโน้มหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างข้ามกันไปถึงสัปดาห์หน้ากันเลยนะคะ กับคุณสุเชษฐ์นะคะ คุณสุเชษฐ์คะจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยก็มีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะทีนี้เนี่ยหลังจากวันนี้ไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วย
ครับคุณครับ ครับ ครับ ครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยค่ะ
ก่อนจะถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดนะรวมถึงวันจันทร์ด้วยแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้มีการชุมนุมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
คุณ
ของกลุ่มนปช
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนในช่วงบ่ายนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
อืม
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับทางไทยพาณิชย์บล.ทางไทยพาณิชย์นั้นมองถึง item ของกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ว่าเป็นลักษณะของการแกว่งออกด้านข้างไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการปรับในทิศทางค่อนข้างแกว่งตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยทางไทยพาณิชย์มองว่าพวกที่ยังเป็น trading อยู่เนี่ยนะครับดัชนีเป้าหมายของทางไทยพาณิชย์มองอยู่ก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าถ้าดัชนีนั้นมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวลงมาใกล้บริเวณที่ หนึ่งสามแปดศูนย์ หรือ หนึ่งสามแปดสอง เนี่ยให้ระมัดระวังตัวดัชนีอาจจะเป็นลักษณะของการปรับฐาน วันนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์มองหุ้นให้ไว้สองตัวนะครับเป็นกังกุลกับ ยู เอ ซี สถานการณ์อีกปัจจัยหนึ่งคือปัจจัยของการเมืองนะครับที่มีผลกระทบกับตัวความไม่แน่ใจสำหรับการลงทุนก็คงจะต้องไปดูในสัปดาห์หน้าเลยนะครับอย่างไรก็ตามภาพของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในด้านของดาวโจนส์ดัชนีของตลาดหุ้นในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยลักษณะของตัวดาวโจนส์เป็นลักษณะของการปรับฐานครับแต่ลงไปเพียงแค่เล็กน้อยนิดเดียวเองนะครับลงไปนิดเดียวในขณะที่ตัว ดัค เนี่ยบวกเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก จุดเช้านี้ในแง่ของตลาดหุ้นในเอเชียทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวของญี่ปุ่น ตัวฮ่องกงนะครับตัวของฟิลิปปินส์ตัวจาการ์ตานะครับเป็นลักษณะการปรับฐานหมดเลยนะครับในขณะที่ตัวของจีนนั้นบวกเพียง ศูนย์จุดสองสาม ตลาดหุ้นไทยนั้นสามารถที่จะยืนอยู่ในระดับบวก ศูนย์จุดหนึ่งสาม จุดได้เนี่ยนะครับแต่ปริมาณการซื้อขายก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวช่วงแคบๆช่วงบ่ายนักลงทุนทุกท่านต้องระมัดระวังอย่างที่ทางทางไทยพาณิชย์บอกไว้นะครับว่านัก trading ระมัดระวังคนที่อยากซื้อรอไปอีกสักระดับหนึ่งนะครับไว้รอสักประมาณสัปดาห์หน้าดูผลต่างๆแล้ว แปดสิบ ดูว่าแนวรับนั้นจะอยู่ได้มากน้อยขนาดไหนครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์เอาหุ้นมาเรียนแนะนำให้สำหรับนักลงทุนหุ้นตัวแรกเป็นหุ้นของ จี เอฟ พี ที ครับในแง่ของงานวิเคราะห์ทางไทยพาณิชย์มอง จี เอฟ พี ว่าอุตสาหกรรมไก่อยู่ในช่วงหยุดพักชั่วคราวนะครับในแง่ของ จี เอฟ พี ที นั้นมองว่าอัตรากำไรสุทธินั้นจะเป็นลักษณะของการเติบโตยังเป็นลักษณะของการเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่โดยอุปทานนะครับที่เข้าสู่ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่เยอะขึ้นนะครับจะส่งผลทำให้ตัว จี เอฟ พี ที นั้นมีการรับรู้รายได้นั้นเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นครับระดับราคาเป้าหมายขณะนี้อยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์เล่น พี อี อยู่ประมาณ สิบเอ็ด เท่านะครับถ้าราคา earning per share อยู่ที่บาทสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับคูณด้วยประมาณสัก สิบเอ็ด เท่าเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์นะครับก็ใกล้เคียงกับราคาเป้าหมายตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่บาทสามสิบ สิบสี่ บาทตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายสูงสุดนั้น สิบสี่บาทห้าสิบ ครับระมัดระวังทางไทยพาณิชย์ให้ให้แนวโน้มอันหนึ่งไว้ว่าแนะนำให้นักลงทุนขายทำกำไรไปก่อนครับในตัวของ จี เอฟ พี ที อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นของการบินครับเป็นหุ้นของนกแอร์เป็นลักษณะของการเติบโตอย่างต่อเนื่องในนกแอร์นี้จะมีการร่วมเซ็นสัญญากับหลายบริษัท เดินทางไปหลายๆจุดนะครับเพราะฉะนั้นนกแอร์มีแนวโน้มของผลการงานค่อนข้างดีครับเมื่อเช้านี้ดูราคามาอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดบาทกว่าๆนะครับราคาเป้าหมายของทางนกแอร์เนี่ยเราคาดการณ์ว่ากำไรของนกแอร์จะเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นและยิ่งปีหน้านะครับยิ่งมีการตั้งแต่ไตรมาสสี่ไปเนี่ยนกแอร์จะได้มีการทำธุรกิจขยายลายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีฝูงบินทำธุรกิจต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นนกแอร์เป้าหมายของทางไทยพาณิชย์ให้ไว้ที่ระดับราคา ยี่สิบห้า บาทครับแนวโน้มระยะกลางค่อนข้างดีครับจุดต่ำสุดเคยเห็นนกแอร์อยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทครับแล้วจุดสูงสุดนั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทตอนนี้อยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดบาทกว่าๆนะครับรอได้ครับรอที่ สิบแปด บาทแล้วซื้อถือไปที่ ยี่สิบห้า บาทครับนั่นก็คือหุ้นสองตัวทางไทยพาณิชย์มาเรียนแนะนำตัวแรกนั้นเป็นตัวแรกของการระมัดระวังขายทำไรตัวที่สองซื้อเพื่อลงทุนครับคุณก้าวครับผม
ค่ะขอบคุณคุณสุเชษฐ์ด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าปัจจัยที่ต้องติดตามก็ยังเป็นคงเรื่องของการเมืองในประเทศนะคะ เพราะว่าจะมีการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับกลุ่มนปชนะคะ ก็ต้องข้ามช็อตไปมองถึงสัปดาห์หน้าก็น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้า Glow Today ค่ะ ไปพูดคุยกับคุณกอล์ฟณัฐพงศ์กันนะคะ ว่าทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากนี้ไปพักสักครู่ค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ช่วง Glow Today ช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณกอล์ฟณัฐพงษ์หิรัญศิริกรรมการผู้จัดการจาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขนะคะ ถึงทิศทางของทองคำนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ทางการประชุมของ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะคะ ก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะคะ แต่ว่าก็มีการส่งสัญญาณนะคะว่าจะมีการออกมาตรการที่จำเป็นเพื่อที่จะสกัดภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับกอล์ฟคุณกอล์ฟนะคะว่าเอ๊ะหลังจากนี้ไปเนี่ยตลาดทองคำรับรู้ข่าวนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ต้องถามคุณก๊อฟ
แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะต้องติดตามกันบ้างคะ
ครับ
ยังมีปัจจัยอะไรที่ยังต้องกลัวอยู่ครับ
นะ
ค่ะ
ฮะ
ก็จริงๆสำหรับตลาดทองคำนะครับ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเราจะรู้ว่าตลาดยุโรปหรือ อี ซี บี เนี่ยนะครับที่เป็นธนาคารกลางคุมยุโรปเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามีปัญหามานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาเรียกว่าข่าวซาซาไปนะ คนไม่ค่อยฟังไปฟังเรื่องของเอ่อ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หรือว่าไปฟังเรื่องของในเรื่องของตลาดทางอเมริกานะครับฉะนั้นเมื่อวานนี้มาริโอ ดากี้นะครับก็ได้มีการประกาศในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ระดับประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วน่าสนใจครับว่าเมื่อวานนี้มีการพูดว่า ถ้าลดอัตราดอกเบี้ยขนาดนี้แล้วยังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะ copy อเมริกา คืออาจจะเล่นเกมแบบใช้ คิว อี บ้าง เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าตลาดอเมริกาเนี่ยตอนนี้เขาไปแล้วคำว่าไปนี่หมายความว่าคือฟื้นแล้วฟื้นแล้วไม่คิดแล้วเรื่องอัตราดอกเบี้ยต่ำนะฮะคิดแต่เรื่องจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น ในขณะที่ตลาดยุโรปเนี่ยมันเหมือนปลุกผีนะฮะยังยังปลุกไม่ค่อยขึ้นนะครับฉะนั้นต้องเคาะเคาะกันหน่อยก็เมื่อวานมีการพูดคุยว่ายุโรปเนี่ยอาจจะใช้มาตรการ คิว อี ฉะนั้นพอเรามาดูครับถามว่าดูจากอะไรเนี่ยเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจว่าอย่างตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับเรามาดูตัวเลขของ non farm payroll หรือตัวเลขการจ้างงานภาพรวมเนี่ยภาคการเกษตรเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า ตอนปี สองพันแปด สองพันเก้า หรือประมาณสัก ห้า ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ตอนนั้น Hamburger Crisis คนตกงานเยอะมากเห็นไหมครับ แต่พอเริ่มอัดฉีด คิว อี ช่วงประมาณนี้จนถึงประมาณนี้เห็นไหมฮะเริ่มคนเริ่มจ้างงานมากขึ้น แล้วจนมาถึงช่วงล่าสุดนะครับในช่วงประมาณเดือนกุมภาเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพรวมตลาดเนี่ยดีขึ้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งของตลาด Non Farm Payroll อีกอันนึงครับก็คล้ายๆกันนอกจากตัว เอ พี พี เนี่ยก็จะเป็น Non Farm Payroll ที่ไม่ใช่ เอ พี พี นะครับฉะนั้นก็จะคล้ายๆกันเลยว่าการจ้างงานในภาพรวมเนี่ยแย่มากในช่วงตลาด crisis แล้วพออัดฉีด คิว อี เห็นไหมฮะ อัดฉีด คิว อี ล็อตแรกเนี่ยดีขึ้นมาเลย แล้วก็เอ้ยยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆปรับตัวปรับตัวปรับตัวขึ้นมาทรงตัวนะครับที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าตัวเลขการจ้างงานอเมริกาเนี่ยหลังจากที่อัดฉีด คิว อี เข้าไปเนี่ย ตั้งแต่ยุคตั้ง สองพันเก้า จนถึงที่เบอร์นาเก้เนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะดีขึ้นมาก แล้วก็ช่วยกระตุ้นตลาดเศรษฐกิจนะครับยุโรปก็เลยบอกว่า น่าจะเป็นไอเดียที่ดีที่ฉันน่าจะเริ่มลองทำแบบนี้บ้างนะครับฉะนั้นแน่นอนครับตลาดทองคำพอรับข่าวยุโรปหรือตัวเลขที่ออกมาดีขึ้นของฝั่งอเมริกาก็เริ่มทรุดตัวลงบ้าง แต่ก็ยังถือว่าในช่วง สาม วันนี้เนี่ย เคลื่อนตัวกรอบ sideway แคบพอสมควรนะครับฉะนั้นเรามาดูในกราฟรายเทคนิคกันว่าราคาทองคำเนี่ยในราย สิบห้า นาทีเห็นไหมครับก็เงียบมากนะครับมีประกาศยุโรปนิดหน่อยก็ยังทรงตัวนะครับตอนนี้แนวรับปรับลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับแนวต้านประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็ยังเคลื่อนตัวไม่ขยับไปไหนนะครับในขณะที่ถ้าไปดูกราฟถัดไปในกราฟรายชั่วโมงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความน่าสนใจมากขึ้นก็คือว่าจากที่แต่ก่อนเนี่ยเริ่มเป็นขาลงเห็นไหมครับที่เราบอกว่าเป็นขาลงเนี่ยเริ่มมีการ breakout ฝั่งนี้แล้วเริ่มมาเป็น sideway แล้วนะครับคือตอนแรกที่บอกว่าเป็นขาลงเนี่ยนะครับเกิดมีการเบรกฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวในกรอบ sideway แล้วยังอยู่ในกรอบแคบๆซึ่งแน่นอนครับตัวเลขตำแหน่งงานคืนนี้เนี่ยที่จะเป็นตัว Non Farm Payroll ที่เมื่อกี้เราได้ดูเนี่ยน่าจะมีผลกระทบในตลาดนี้ว่าถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาดีขึ้น ก็มีโอกาสครับที่เจเน็ตเยเลนอาจจะเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นและแน่นอนราคาทองก็จะร่วงลงไปแต่ถ้าเกิดวันนี้ตัวเลขออกมาซึมซึมหรือออกมาเขาเรียกว่าแย่ลงก็อาจจะทำให้ราคาทองมีการดีดตัวกลับขึ้นนะครับแล้วในกราฟสุดท้ายเนี่ยในกราฟรายหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะเห็นในสภาพตลาดว่าตลาดทองคำเนี่ยนะครับ หลังจากที่ร่วงลงมาหลุดเป็นขาลงเนี่ยเริ่มมีการ rebound เห็นไหมครับจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมหักมุมตัว วี เนี่ยนะครับซึ่ง ถ้ายังสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับเดิมได้นะครับที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะ rebound กลับแต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดแนวรับด้านล่างนี่นะครับหนึ่งสองแปดศูนย์ลงมาเนี่ยอาจจะมีโอกาสลงไป test ที่ระดับด้านล่างนะครับฉะนั้นในช่วงนี้กลยุทธ์เราก็แนะนำนักลงทุนว่าเอ่อเก็งกำไรในกรอบ sideway นะครับแล้วก็ซื้อขายแนวรับแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย แนวรับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าใกล้สงกรานต์แล้วนะครับนักลงทุนในตลาด Gold Future เนี่ย ต้องอย่าลืมนะครับว่าตลาดปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่าเกิดภาวะผันผวนในช่วงตลาดสงกรานต์ฉะนั้นเราแนะนำในสองทางครับของ เอ็ม ที เอส คือ หนึ่ง แต่อาจจะปิด position ให้หมดก่อนก่อนที่จะไปเที่ยวนะครับเพราะว่าตลาดจะมีการผันผวนอาจจะมีการเคลื่อนตัวในช่วงตลาดสงกรานต์และหรืออีกวิธีครับอาจจะมีบัญชีซื้อขายระบบออนไลน์ที่สามารถซื้อขายได้ในช่วงวันหยุดที่ปิดสงกรานต์ด้วยนะครับเพื่อปิดทำกำไรหรือป้องกันความเสี่ยงในตลาดตรงนี้นะครับผม
ค่ะก็คือในช่วงสงกรานต์แล้วก็คือทางด้านของ เอ็ม ที เอส Go ก็จะมีเปิดบริการรับสายเช่นเดียวกัน
ก็จะเปิดทำการปกตินะครับรับซื้อขายได้ปกติฉะนั้นใครก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็อยากเตือนนักลงทุนก่อนล่วงหน้านะฮะเพราะว่านี่ก็อีกอาทิตย์หน้านะครับก็อีกสี่วันบางคนอาจจะเริ่มไปเที่ยวแล้วฉะนั้นตลาดเนี่ยหลังจากวันศุกร์ก็จะหยุดแค่สองวันนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในปีที่แล้วเนี่ยสงกรานต์ก็มีการผันผวนมากก็มีหลายคนถามนะสงกรานต์นี้จะมีอะไรอีกไหมนะครับก็อันนี้ตอบยากเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการเมืองหรือเรื่องของยูเครนรัสเซียเนี่ยที่บางคนบอกว่าจบไปแล้วเนี่ยจริงๆก็ยังมีเขาเรียกว่าคลื่นใต้น้ำที่เรายังมองไม่เห็นนะครับ
อืม ค่ะ อืม นะคะค่ะก็ขอบคุณคุณก๊อฟด้วยนะคะค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะอยากจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนทองคำนะคะก็สามารถโทรไปได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะติดต่อได้เลยทาง เอ็ม ที เอส Go แม่ทองสุขค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงต่อไปคลินิกการลงทุนค่ะนักลงทุนที่มีปัญหาสามารถโทรเข้ามาสอบถามหุ้นรายตัวรวมไปถึงทองคำได้นะคะสักครู่เดียวค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
สวัสดีทุกท่าน ขอเชิญเล่นสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวเที่ยวงานขอนแก่นมหานครแฟร์ดับร้อนที่หอกาญจนา แปด ถึง สิบสาม เดือนเมษาช้อปปิ้งสนุกสุดหลั่นล้าที่ขอนแก่นมหานครแฟร์ขอนแก่นมหานครแฟร์ขอนแก่นมหานครแฟร์
ค่ะช่วงคลินิกการลงทุนนะคะนักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามปัญหาการลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าทองคำนะคะวันนี้ทั้งคุณสุเชษฐ์แล้วก็คุณณัฐพงศ์นะคะเตรียมตอบคำถามนักลงทุนกันอยู่โทรมาได้ค่ะที่หมายเลข
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีนักลงทุนโทรเข้ามาสอบถามแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณไพศาลคะ
ฮัลโหลครับ
ครับคุณไพศาลครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับพอดีสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
พอดีมีบ้านปูยี่แปดบาทไม่ทราบทำไงดีครับ
เอ่อในฮะมีเท่าไหร่นะฮะแปดบาท
ยี่
ยี่แปดครับยี่แปด
ยี่สิบแปดบาทโอเค
ค่ะ
ในบ้านปูเนี่ยในช่วงนี้ของตัวเศรษฐกิจในจีนที่เข้ามากระทบบ้านปูจริงๆแล้วในแง่ของตัวการ จะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับแนวต้านเป็นแนวต้านยี่สิบแปดบาทถือต่อได้ครับจุดรับที่สำคัญคือยี่สิบเจ็ดบาทนะตอนนี้ถ้าหลุดต่ำกว่ายี่สิบเจ็ดบาทลงมานะครับจะไปเจออีกทีหนึ่งยี่สิบห้าบาทรูยี่สิบเจ็ดบาทเป็นแนวรับสำคัญครับนะครับครับ
ค่ะนะคะขอบคุณคุณไพศาลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนวลคะ
ดีค่ะ จะเรียนถามคุณสเต็กนะคะ
สเปคครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สเต็กอะค่ะถามได้เลยป่ะคะ
ครับ ได้ครับในระดับราคาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่แนวต้านอยู่ที่ประมาณสิบแปดบาทนะครับ
สิบแปดบาท
ก็หะหะออกไปก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะคะ
โอเคครับครับ
ขอถามเรียนถามอีกตัวได้ไหมคะ
ค่ะ
อาร์
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เอ็มแอล เนี่ยค่ะ
อะไรนะครับ
อาร์ เอ็ม แอล ไลมอนแลนด์เนี่ยค่ะ
อ๋ออะไรมันแล้วนะครับโอเคครับ
ควรควรควรซื้อไหมคะ
ทำไฮอยู่นะครับทำโฮต่อไปครับเพราะว่า เอ็ม เอ ที ดี เพิ่งเริ่มขึ้นสโลยังอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบอาทิตย์หน้าครับ อาร์ เอ็ม แอล ค่อยขาย
อาทิตย์
ค่ะ
นะครับครับครับ
หน้าขายประมาณ
ค่ะค่ะ
ครับ
เหรอคะนี่เพิ่งซื้อไว้วัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณนวลขอบคุณค่ะนะคะ ท่านต่อไปนะคะ คุณนุจรีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะถามตัว True ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เออ ตัว True ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดปิดเสียงก่อน
ค่ะ ค่ะ ราคาเนี่ยตอนนี้ต่ำมากนะครับก็เป็นผมในความคิดผมเนี่ยเนื่องจากตัวทูเนี่ยเมื่อคืนนี้นั่งดูงบตัวทูอยู่เหมือนกันก็เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นใน รายได้ก่อนก่อนภาษีเนี่ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ราคาอยู่เจ็ดบาทถือก่อนครับถือก่อนแนวต้านที่สำคัญของทูเนี่ยอยู่ระดับเจ็ดบาทห้าสิบขึ้นไปครับครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณนุจรีนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณจุฑามาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันมีราคาทองคำอยู่ที่สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบนี่จะทำยังไงคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
สองหมื่นสี่พันใช่ไหมครับเอ่อ
สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็
มีอยู่สองพันพันหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้วห้าร้อยขาดทุนได้ล้านกว่า แล้วตอนนี้เหลืออีกห้าร้อยนี่จะทำยังไงดีคะ
คืออย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ปัจจัยพื้นฐานภาพรวมเนี่ยราคามันดูเหมือนจะลงต่อนะครับฉะนั้นตอนที่ราคาอยู่ประมาณสัก
อืม
สองหมื่น หรือขึ้นมาประมาณ สองหมื่น ต้นๆเนี่ยอยากให้แนะนำทยอยค่อยๆตัดขาดทุนออกไปอะครับแล้วก็ต้องพยายามหันมาทำกำไรขาลงแทนเพราะว่าจริงๆ สองหมื่นสี่พัน
อืม
เนี่ยมันมันสูงพอสมควรแล้วก็
ใช
ถ้าถ้าออกตอนนี้อาจจะลำบากก็อาจจะต้องถ้าถือได้ก็ถือไปยาวๆก็อาจจะสักระยะหนึ่งอะครับแต่ว่าถ้า
่ มันก็ขาดทุน ขายตอนหมื่นเก้าพันกว่า ขายหมื่นแปดพันกว่า ก็นึกว่าสักหมื่นเจ็ดกว่าจะซ้อนซื้อก็ซื้อไม่ได้ ขายไปแล้วหกร้อยขาดทุนไปล้านกว่าเนี่ย
อืมครับครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าติด สองหมื่นสี่พัน เนี่ยทองชุดนี้เราต้องถือว่าอันนี้เราติดสูงมากฉะนั้นถ้าจะออกตอนนี้มันอาจจะช้าไปนะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องว่าถ้าถ้าถือได้ยาวก็เก็บไว้แต่ถ้าเกิดมี
อืม
seed fund เข้ามาใหม่อาจจะลองเอามาเพื่อทำกำไรขาลงในระยะสั้นนะครับ
อืม
ค่ะนะคะค่ะขอบคุณคุณจุฑามาศด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมผมคิดว่าเคสเมื่อกี้เนี่ยคุณกอล์ฟนักลงทุนท่านเนี่ยต้องโทรหาคุณกอล์ฟล่ะ
ค่ะ อืม
คือต้องไปโทรคุยกัน
ค่ะนะคะ
เพราะว่าต้องแก้ไขระยะยาวมากเลย
ครับ
อ่านะคะท่านต่อไปนะคะคุณทิติรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จะจะขอเรียนถามอาจารย์สุเชษฐ์นะคะ
ครับ
ค่ะ ถือ ไอ วี แอล ไว้ที่ ยี่สิบสองจุดแปดหก ค่ะ วันนี้ลงมากเลยค่ะอาจารย์
ยี่สิบสองจุดแปดหกอ่า
ค่ะ แต่ลงมากเลยอะค่ะอาจารย์ทำไงดีคะอาจารย์
อ่าต่ำสุดเนี่ยผมคิดว่าตรงระดับจุดรับเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะอีกนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรออีกสักนิดหนึ่งในสัปดาห์หน้าคงจะเป็นลักษณะของการ rebound ครับ
ค่ะนะคะ
ไม่ไม่ต้องยังไม่ต้องขายนะคะ
ยังยังครับยังนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะรอรอสักนิดหนึ่งก่อนครับครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็ท่านต่อไปนะคะคุณธนาภาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องการสอบถามเรื่องทองอะค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อยากถามพี่เขานะคะว่ามี short ไว้อะค่ะ อยากทราบว่าราคาวันนี้จะมีดีดลงไหมคะ short ไว้อยู่ที่
เออ
เอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ถ้า short ไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยมัน short ไว้ต่ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราคาดว่าน่าจะวันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะถ้าวันนี้ยังไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยถ้าถ้า short ไว้เยอะไหมครับ
short ไว้ประมาณเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ๋อถ้า short ไว้เจ็ดสิบบาทก็อาจจะรอดูว่าถ้าวันนี้ราคาไม่หลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับแนะนำให้ปิดครึ่งหนึ่งเพราะว่าฐานแนวรับ หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยดูแข็งแรงแล้วถ้าเกิดมีทะลุขึ้นไป
แข็ง
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยให้ตัดขาดทุนและทำเป็นกำไรขาขึ้นนะครับแต่ถ้าวันนี้คืนนี้เราดูแล้วประกาศตัวเลข Non-Farm แล้วหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็ถือต่อเราคิดว่าน่าจะล่วงต่อไปรับได้ที่ หนึ่งพัน เอ่อ หมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ไม่หลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ เราแนะนำให้ตัดไปก่อนครึ่งหนึ่งเพราะดูแล้วเหมือนตอนนี้เริ่มมีโอกาส sideway และอาจจะดีดตัวไปที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็คืออาจจะไปที่สองหมื่น
ประมาณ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 กี่โมงนะคะพี่
เอ่อก็วันนี้ประกาศตัวเลขประมาณสามก็คือคืนนี้ครับจนถึงเที่ยงคืนว่าหรือสี่ทุ่มครึ่งถ้าในสี่ทุ่มครึ่งถ้าเกิดตลาดยังไม่หลุดลงไปหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยแนะนำให้ตัดขาดทุนครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
สี่ทุ่ม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณธนาภาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับท่านที่โทรเข้ามาสอบถามครั้งนี้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าครั้งหน้าเราจะมีการเปิดสายเรื่อยๆนะคะในรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะวันนี้ค่ะทิ้งท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากบลจ.ธนชาติแนะนำผู้ลงทุนเพิ่มศักยภาพให้ตราสารหนี้เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีกว่าในเวลาเท่าเดิมค่ะกับกองตราสารหนี้อายุสามปี ที Fix Plus วัน ลงทุนในหุ้นกู้อายุห้าปีเสนอขาย หนึ่งถึงแปด เมษายนนี้นะคะสนใจติดต่อได้ทางธนาคารธนชาติทุกสาขาหรือบลจ.ธนชาติโทร ศูนย์ส อง หนึ่ง สอง หก แปด สาม เก้า เก้า กดศูนย์นะคะ แล้วก็สอบถามคุณก๊อฟเพิ่มเติมถ้านักลงทุนที่สนใจอยากจะเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลการลงทุนทองคำเนี่ยจะติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ครับก็มีทั้งเบอร์ call center หรือเมื่อกี้ที่เกิดใครไม่ได้โทรมาหรือมีคำถามเรื่องพอร์ตนะครับก็โทรไปได้ตามเบอร์ที่โชว์นะครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 หรือว่าติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับเราก็จะมีทั้งอัปเดตข่าวแล้วก็มีเราก็จะมีการจัดสัมมนาเรื่อยๆให้ปรึกษาเรื่องพอร์ตที่ใครซื้อทองติดไว้สูงหรือว่ายังติด short อะไรเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับ
ค่ะนะคะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะพบกันอีกครั้งในรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนได้สำหรับในช่วงสัปดาห์หน้ากันนะคะวันนี้เราสามคนทุกท่านนะคะลาไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ